มี gadget ตัวไหนบ้างที่ผมซื้อมาแล้ว และปัจจุบันนี้ผมก็ยังคงใช้งานอยู่ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาไปดูทีละตัวนะครับ มันจะมีบางตัวที่คนไม่ค่อยรีวิว แต่ผมรู้สึกว่าผมซื้อมาแล้วมันโอเคเลย มันตอบโจทย์ผมมากๆเลยนะครับ ขอเริ่มจากตัวแรกเลย ตัวแรกเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวที่วางข้อมือนะครับ อันนี้มันจะเป็นที่วางข้อมือสำหรับใช้เมาส์ใช้ trackpad นะครับ จะช่วยลดแรงกดระหว่างข้อมือกับโต๊ะได้ค่อนข้างดี มันก็จะเป็นแบบอะไรที่มันนิ่มๆนะแล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ยก็จะมียางกันลื่นด้วยนะครับ บางทีเราทำงานนานๆเนี่ยมันก็จะปวดข้อมือได้ ตอนนี้ก็ช่วยได้ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่นะ ตัวที่2เนี่ยที่ผมซื้อมาก็ยังรู้สึกว่ามันคุ้มค่าอยู่ก็คือตัวของ Ergonomic Mouse นะครับ อันนี้จะเป็นเมาส์ที่มันรองรับข้อมือของเราได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันก็คือเราสามารถใช้งานเชื่อมต่อทั้ง Windows แล้วก็ Mac OS เลยนะครับ ก็เป็นการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth ก็ได้ หรือว่าจะต่อแบบ Dongle ก็ได้นะครับ อันนี้คือมันสะดวกสบายมาก แล้วก็เราสามารถต่ออุปกรณ์เนี่ยได้ถึง 3 อุปกรณ์เลย โดยตัวของ Bluetooth เนี่ยเราก็สามารถกดสลับอุปกรณ์ได้นะครับ สมมุติเราจะต่อกับ Mac ต่อกับ Windows แล้วก็ไปต่อกับตัวของ iPad อย่างเงี้ย แล้วก็สามารถกดปุ่มสีแดงเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะสลับตัวของอุปกรณ์ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็คือว่ามันสามารถที่จะใช้เป็นถ่านนะแทนแบตเตอรี่ เมาส์แบบนี้เนี่ยบางทีคือเขาใช้เป็นตัวของแบตเตอรี่นะครับ แล้วเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่เวลาแบตเสื่อมได้ แต่เนี้ยผมดูแล้วมันเป็นถ่านนะ ก็ถ่านเสื่อมแล้วก็แค่เปลี่ยนก้อนใหม่นะครับ ถ่านหมดก็เปลี่ยนก้อนใหม่แค่นั้นจบเนาะ เมาส์ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ก็มีปุ่มตัวของ forward backward มาให้ แล้วก็มีปุ่มตัวของ DPI มาให้นะ มีคลิกซ้ายคลิกขวาปกติ แล้วก็มีตัว looking scroll นะ แล้วก็เมาส์ตัวนี้เนี่ยเวลากดเนี่ยมันจะไม่มีเสียงด้วยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่มันแบบเงียบมากๆ มันไม่รบกวนเวลาเรานั่งทำงานกลางคืนแล้วมีคนอยู่ด้วยอะไรเงี้ย คือมันก็จะเสียงเงียบเสียงเบามากๆนะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมใช้และผมรู้สึกว่ามันควรจะปรับปรุงก็คือตัวของ looking scroll นะครับ ผมรู้สึกว่าเวลาเรา scroll เร็วๆแรงๆเนี่ยเหมือนมันจะไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา scroll แบบช้าๆปกติอันนี้มันก็ใช้งานได้นะครับสำหรับ gadget ตัวที่3เนี่ยผมว่าสาวก Apple น่าจะชอบตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของ Magic Trackpad นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ก็คือเป็นตัวของพอร์ต USB-C นะที่เขาเพิ่งอัปเกรดมา แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมสีขาวกับสีดำราคามันไม่เท่ากันนะครับ สีดำแพงกว่า ผมก็เลยซื้อสีขาวมาใช้งานแทน อันนี้ข้อดีเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเราใช้ Mac ต่อกับจอข้างนอกแล้วเราใช้ trackpad เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำงานได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็มี productivity ที่มากกว่าการใช้เมาส์นะครับ บางทีเนี่ยเราใช้เมาส์เราไม่สามารถใช้ตัวของ gesture ได้เนาะ จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหรือว่าจะเปิดตัวของ Launcher ตัวของ Mission Control หรือว่าจะเปิดแบบสลับหน้าต่างแบบเร็วๆอะไรเงี้ย คือการใช้เมาส์เนี่ยมันก็จะช้ากว่าการใช้ตัวของ trackpad นะครับ เวลาเรานั่งทำงานนานๆอย่างเงี้ย ผมถือว่าใช้ trackpad แล้วมันทำงานได้เร็วกว่า โดยเฉพาะในเรื่องของอาจจะเป็นการตัดต่อคลิปอย่างเงี้ย ปกติถ้าเราใช้เมาส์ใช่ไหมเราก็ต้องกด Shift แล้วก็กด Scroll Looking อันนี้มันก็จะเป็นการเลื่อนซ้ายขวาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวของ trackpad เนี่ยเราสามารถที่จะปัดนิ้วซ้ายขวาได้เลย แล้วก็ ตอนเราใช้ตัวของเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้ อันนี้คือเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากๆ มันเหมือนกับเราใช้ trackpad บนเครื่อง Mac เลย ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยนมาใช้ trackpad ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็คือเมาส์แทบจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วมาใช้ trackpad แทนนะ มันค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็คล่องตัวกว่า ตัวที่ 4 นะครับที่ผมซื้อมาแล้วผมรู้สึกว่ามันช่วยให้ผมทำงานได้อย่างแบบสนุกมากขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็คือจะเป็นตัวของ Mechanical Keyboard นะครับเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นของ Machenike นะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้เลยก็คือเป็น K600 นะครับหน้าตาแบบนี้ แล้วก็มี 2 สีนะ เป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ แต่ผมซื้อสีขาวมา แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบเห็นไฟที่มันแบบชัดๆอ่ะผมแนะนำก็คือไปซื้อที่มันเป็นสีดำเนี่ยมันน่าจะเห็นไฟชัดกว่า ผมรู้สึกว่าสีขาวที่ผมซื้อมาเนี่ยไฟมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือมีตัวของซอฟต์แวร์มาให้นะครับ ใช้งานได้ทั้งบน Mac แล้วก็บน Windows แล้วก็บน Linux ก็ได้นะ แต่ผมลองลง driver แล้วอ่ะ แล้วมัน run ไม่ได้นะครับ บน Mac ตระกูล M อ่ะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวปุ่มนี้นะครับ เราสามารถหมุนได้นะ เราแค่หมุนอย่างเงี้ย มันก็เป็นการแบบปรับเพิ่มลดเสียงละ ถ้าเรากดลงไปเนี่ย มันก็จะเป็นการปิดเสียงนะ กดอีกครั้งหนึงก็เป็นการเปิดเสียงตามปกติ อันนี้คือทำมาได้ค่อนข้างดีนะ ตัวนี้ที่ซื้อมาก็จะเป็นแบบ 82 คีย์นะครับทำไมไม่ซื้อแบบ75 คีย์หรือว่าที่มันแบบไซส์เล็กๆมา คือตัวนั้นน่ะผมดูแล้วมันจะกดปุ่มฟังก์ชันค่อนข้างยากนะ ผมก็เลยซื้อเป็นตัวแบบกลางๆมาแล้วกัน ก็เป็นไซส์ประมาณนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวของคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวของแป้น numpad มาให้นะ เป็นตัวเลข แล้วก็เป็นปุ่มยางตามปกตินะ ตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาก็ประมาณ 500 นะครับ แล้วก็เป็นคีย์บอร์ดที่มันแถมมากับเมาส์ แล้วก็จะมีตัวของ dongle มาให้ แต่เหตุผลที่ผมเปลี่ยนเลยก็คือตัวของ dongle ที่มันเป็น USB 2.4 อ่ะ อันนั้นคือมันสัญญาณมันหลุดค่อนข้างบ่อย เวลาเราใช้งานร่วมกัน สมมติเราใช้คีย์บอร์ดบวกเมาส์อย่างเงี้ย เราก็เสียบ dongle เข้าไป แล้วบางทีสมมติมันมี dongle ที่ผมเสียบอยู่ด้วย อาจจะเป็นคีย์บอร์ดยี่ห้ออื่น เป็นเมาส์ยี่ห้ออื่นที่เสียบอยู่ด้วยอย่างเงี้ย สัญญาณมันจะหลุดบ่อยนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใช้เป็นแบบบลูทูธดีกว่า ใครที่ใช้แบบ dongle อยู่แบบเนี้ย แล้วเราไปเสียบกับคอมเนี่ย ทีนี้สัญญาณมันหลุดบ่อย ผมแนะนำก็คือคุณลองเปลี่ยนไปใช้เป็นแบบบลูทูธดู อันนี้ผมว่าช่วยได้เยอะสำหรับตัวของ Gadget ตัวที่ 5 เนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้แล็ปท็อปนะ อาจจะเอาแล็ปท็อปไปทำงานข้างนอกบ้าน กลับมาถึงบ้านปุ๊บเราก็เสียบเข้ากับจอมอนิเตอร์ที่เรามีอยู่แล้วแบบนี้โอเค ตอบโจทย์เลย อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ laptop stand นะครับ แต่ว่าข้อดีเนี่ยคือมันมีพัดลมมาให้ด้วยตรงนี้ พัดลมขนาดใหญ่มากนะครับ ก็ขนาดเนี่ยประมาณ 10 เซนคูณ10 เซนเลย แล้วก็เป่าลมเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ผมชอบเอามาใช้กับตัวของ MacBook นะที่มันเป็น MacBook Air มันก็จะระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ตัวนี้ช่วยได้เยอะสำหรับใครที่ใช้ตัวของ MacBook Air เนี่ยก็คงรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าถ้าเราใช้งานเครื่องมันหนักๆเนี่ยมันจะมีอาการ throttling หรือว่าความเร็วของ CPU เนี่ยมันจะ drop ลงนะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิไว้พัดลมตัวนี้มันก็ช่วยเรื่องนั้นได้นะ ก็คือมันทำให้ไม่เกิดอาการ throttling แล้วกัน เพราะว่าตัวของ MacBook ที่ผมใช้เนี่ยผมทำการ mod ด้วยก็คือเอาตัวของ Thermal Pad เนี่ยไปใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ มันก็จะทำให้ระบายความร้อนออกได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นผลทดสอบของตัว MacBook นะครับของ Solar Bay นะ 20 loop ก็ปกติแล้วเนี่ยตัวของ loop หลังๆเนี่ยมันก็จะเกิดการ drop ลงมานะทำให้เกิดการ throttling แต่ว่าอันนี้ผมได้ทำการ mod ตัว MacBook ไปนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้ก็คือมีพัดลมช่วยด้วยนะ มันก็ระบายความร้อนออกได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ข้อพิจารณาของตัวนี้เนี่ยคือเราไม่สามารถเอาไปใช้งานนอกบ้านได้นะครับ เพราะว่าตัวของ Laptop Stand ตัวนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรสำหรับใครที่อยากเอาไปใช้งานนอกบ้านได้ด้วย ผมแนะนำก็คือไปซื้อที่มันเป็นแบบพับได้แบบมีพัดลมในตัวดีกว่านะครับ อันนั้นก็จะตอบโจทย์ในการพกพามากกว่าสำหรับตัวที่ 6 นะครับที่ผมซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลย ก็คือจะเป็นตัวของ external SSD นะครับ อันนี้จะเป็นตัวของ UGREEN นะ เป็นแบบ enclosure นะครับ ก็คือเราต้องไปซื้อตัวของ M.2 มาใส่เอง ราคาเนี่ยมันจะถูกกว่าการที่เราไปซื้อแบบสำเร็จรูปนะครับ ถ้าเป็นแบบสำเร็จรูปเนี่ยบางทีมันอยู่ประมาณ 3-4 พันบาทเนาะในความจุ1เทราไบต์แต่ถ้าเราประกอบเองเนี่ยตัวของ enclosure 10 Gigabit ก็อยู่ประมาณ 4-500 นะครับ แล้วก็ตัวของ SSD M.2 อีกก็อยู่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ยี่ห้อนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ย คุณก็อาจจะไปซื้อเป็นแบบสำเร็จรูปมาใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือมันก็จะตอบโจทย์นะ คือแบบซื้อปุ๊บก็ใช้ได้เลย แต่ใครที่รู้เรื่องเทคนิคนิดนึงเนี่ย คุณซื้อเป็นแบบ enclosure มาก็ได้ครับ ไปหา M.2 ที่มันแรงๆมา แล้วก็ enclosure ที่มันแรงๆเนี่ย สมัยนี้ก็ผมเคยเจอของ UGREEN นะ ที่มันเป็นแบบ 40 กิกะบิตอ่ะนั้นก็อยู่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมัน 10 กิกะบิต มันก็อยู่ประมาณ 500-600 เองนะ แล้วก็ตัวของ M.2 อีกก็ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 อันนี้คือเป็นแบบขนาด1เทนะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ยมันก็จะหมดไปอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาท ในการได้ SSD 1 เทราไบต์มากับ enclosure นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสำเร็จรูปมันจะเริ่มต้นที่ 3,000 3,500 ถ้าแบบดีๆหน่อยก็อาจจะมี 5-6,000 บางตัวก็เป็นหมื่นนะครับ ซึ่งตัวของราคาเนี่ยถูกแพงมันก็จะผันแปรตามการอ่านเขียนข้อมูล แล้วก็ความจุของข้อมูลเนาะยิ่งอ่านเขียนเร็ว ความจุเยอะอ่ะอันนี้ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับสำหรับตัวที่ 7 นะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวจอมอนิเตอร์นะที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวของจอมอนิเตอร์รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Modern นะ 271UL เป็นแบบ 4K นะครับที่ผมเลือกใช้จอ 4K เนี่ยเพราะว่าเวลาเราซูมหน้าจอเนี่ยภาพมันจะไม่ค่อยแตกอ่ะสมมติผมซูมเข้าไป ฟึบอย่างเงี้ย ถ้าเราซูมหน้าจออย่างเงี้ยภาพมันจะไม่ค่อยมีอาการแตกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบางรุ่นเนี่ย ที่ความละเอียดมันต่ำๆเช่น Full HD เวลาเราใช้ฟังก์ชันในการซูมหน้าจอเนี่ยมันจะทำให้ภาพแตกได้นะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นแบบเป็น 4K ไปเลยดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็คือสี DCI P3 99%นะครับเนี่ยก็คือสเปคตามนี้เลย 139%นะครับ sRGB แล้วก็ Color 10 บิตด้วย อันนี้คือผมเอามาใช้ในการทำแบบพวกแต่งรูปทำกราฟิกอะไรด้วยนะ ราคาเนี่ยที่ผมกดมาได้มันอยู่ประมาณไม่เกินหมื่นนะครับ ตัวนี้ลองไปดูออนไลน์ดูไม่เกินหมื่น ยิ่งช่วง flash sale ช่วงอะไรเงี้ย มันก็ราคาลดลงไปค่อนข้างเยอะนะ เป็นจอ 4K แบบ IPS 60 Hz นะครับ อาจจะไม่เหมาะกับ gaming เท่าไหร่ เพราะมันแค่ 60 Hz เองนะ ข้อพิจารณาอย่างหนึ่งของจอตัวนี้ก็คือ เราจะไม่สามารถใช้ตัวของแขนจับ VESA Mount ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีน็อตให้ยึดเนาะ แล้วก็เนี่ยจะมีแค่ฐานตั้งฐานตั้งตรงนี้ แล้วก็รู้สึกมันจะเนี่ยก้มเงยได้ประมาณ 20 องศานะครับ ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ผมก็รู้สึกว่ามันโอเคกับราคานะ ขนาดก็ 27 นิ้ว 4K นะครับทำงานกราฟิกทำอะไรได้แบบสบายเลย มีการแบบใช้พวก blue light ได้ด้วยนะครับ ถนอมสายตาอะไรแบบนั้นอะแล้วก็ที่ผมซื้อตัวนี้มาเลยก็คือตัวนี้ครับ ตัวของพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยมันมีตัวของ Type C เนาะเป็น DP adapter ให้ด้วย ก็คือเราสามารถเสียบ MacBook ได้ด้วย Type C เส้นเดียว แล้วก็ ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยง คือมันมีไฟเลี้ยงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะ 65 วัตต์นะตัวนี้แล้วก็มี Display Port มาให้ มี Headphone Jack แต่ Headphone out เนี่ยก็คือผมว่ามันก็ สู้พอร์ตที่อยู่บน MacBook ไม่ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ มีประมาณ 7 ตัวเนาะ Gadget ที่ผมเอามาแนะนำวันนี้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตัวอื่นอีกนะครับ เช่นไฟ light bar แล้วก็มีตัวของ Wireless Charger อะไรต่างๆด้วย ก็เดี๋ยวผมเอาลิงก์แปะไว้ให้ตรง description แล้วกัน ใครอยากดูตัวไหนก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ข้างหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย